โอเคเปิดมาอย่างสวยไม่มีใครฟาร์มงั้นก็มากังก้านี่แหละฟาร์มเลย กูฟาร์มเองก็ได้เว้ย carry 2ก็ช่าง ชนะอยู่แล้วมาก้าฟาร์มเนี่ย เอาเฮ้ย ซิลมันจากไหนเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นตัวอื่นไม่ใช่เหรอเป็น carry ไม่ใช่เหรอ โอเคไหนๆก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มไม่ตลอดรอดฝั่งไปแล้วกัน มา buff ฟ้าตัวแรก ต้องเป็นของเรา มากังก้าอย่างเดียวเลยเอาเด็กเปรตอลิสไม่ได้หรอกนะมึงช้าเกินไปมึงจะลาด buff กูน่ะ ตอนนี้ก็ buff ฟ้าของเราก็ได้มันที่เรียบร้อยแล้วเอามูราดเข้ามาแบบนี้ อย่าให้กูได้ ulti นะฝากไว้ก่อนเถอะ เดินเกมมันต่อเป้าหมายอยู่ที่ป้อม
Okay.
มาดิครับเด็กเปรตอลิสเอา ใครมันจะเป็นลาดป่ากูก็ลาดกลับอะ มาเรียบร้อยไปแล้วไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องเฟิร์มกันละ มึงเนี่ย โอ้โหมึงเปิดประเด็นกูอีกละ มึงจะเอาอะไรกันนักกันหนาเนี่ยอลิสมาขอมังกรโอเค ได้ละ buff ฟ้ายังไม่หมดปล่อยให้เพื่อนไปก่อนเผื่อเพื่อนต้องใช้นะ รู้สึกว่าตอนนี้อยู่ใกล้ๆเผาป้อมมันแล้วกันเปี้ยง เผาเรียบร้อยเพนแนบเลยครับ เอา ulti มาสวย สวยครับ โอ้แล้วมึงจะ slow อะไรขนาดเนี้ยเด็กเปรตอันนี้เอ้ยมึงเปิดประเด็นกูละมึงเปิดประเด็นผิดคนละ ตั้งแต่กูเอาฟาร์มมามึงก็น่าจะรู้ว่ากูบ้าขนาดไหนเนี่ย มึงมาเอาใครให้มึงเข้ามาลาดป่าแบบนี้ไม่ต้องออกแล้วกันเข้าได้ออกไม่ได้เด้อบอกแล้วป่านี้ศักดิ์สิทธิ์เข้าได้ออกไม่ได้ มังกรก็ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นกูต้องเอาโอเค มาเดี๋ยวกูแช่แข็งให้ดูเปี้ยงแข็ง โอ้โหแข็งเลยแข็งโป๊กเลยกูเดินไม่ออกเลยเนี่ยสตันกูขนาดเนี่ย ก็ไม่อยู่ก็ได้โว้ย ยังจะปาได้กับอีกใครมันทำกูแสบนักโอ้ยเอาแล้วซิวเข้าไปตรงนั้นโอ้โหเรียบร้อย ตายยังเขียดแน่นอน ตายไปใน5 4 3 ตุ้ม8กูนับบ้าอะไรของกูเนี่ย โอ้แวนก็ลาดป้อมอีกช่างเหอะมันเป็น carry โดดกลับไม่ได้ใช่ไหม ก็แง้ดิเข้าไปติดคือตรงนั้นเอาแล้วตามอีกโอ้อะไรเนี่ยมิดซ้ายอะไรมึงเนี่ยทีหลังมึงมิดโคลนก็ได้นะไม่ต้องมิดซ้าย เด็กเปรตอลิสเอ้ยถ้ามึงจะ slow กูขนาดนี้เดี๋ยวกูจะออก slow มาด้วยแล้วกัน ว่าแต่มูราดเนี่ยมันจะเปิดประเด็นอะไรกับกูเนี่ยกูลัดแม่ง เรียบร้อย เอาแล้วถ้ามึงจะมาวาง ulti มึงตรงเนี้ยเดี๋ยวกูวางกลับ นะ ตั้งแต่กูเอาฟาร์มมาแล้วมึงก็น่าจะรู้กูบ้าขนาดนี้เนี่ย กูไม่ฟาร์มแล้วกูจะยันคลิปตรงนี้แหละบอกเลยกูต้องยันมึงดันป้อมให้ได้แหละ ยันบอกกันเลยทีเดียวมาดิมาดิ ulti มาวิสวยเปิดเปิดเอา slow ไม่โดน ดีแวนไปแวนบุกบุกเลือดเต็มเนี่ยเดี๋ยวกูแทงให้ เพื่อคิวกูทำได้ทั้งนั้นแหละฟอร์ตี้มาละ จะได้ slow กลับบ้างมึงทำกูไว้เยอะนะต้นเกมเนี่ยตั้งแต่บุกป่ากูอะไรกูเนี่ยกูไม่ได้ฟาร์มกันเลย มา ulti กูมีตายหมดอะตายหมดตายหมดเอาเด็กเปรตอลิสมาตามไม่ได้กูต้องตามต้องได้คิว โอ้รอดอีกแล้วนี่ มาเดี๋ยวมันจะตายเนี่ย มา เอาเลยโอ้โหไม่มีเพื่อน เพื่อนมาโอเคซิลมาซิลมาจัดการ อีก8วิ ulti 7 6โอเค วับ เรียบร้อยชนะไหมคลิปตีมันตีมันตีป้อมนิดเดียวโอ้โห ตายไหมตายไหม สุดตายเย้ เรียบร้อยตีเลยคลิป โอ้ เย่ เรียบร้อยจบสักที และเป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยต้องขอบคุณมากังกาฟาร์มเดอร์